สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊หวานฟาดสล็อตกันอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้นะเรามีคอนเทนต์ใหม่นะสำหรับ ไม่ใช่สิวันนี้เพื่อนๆมีคอมเมนต์เข้ามาว่า สอนหาเงิน 1,000 บาทนะกับทุนเล็กๆน้อยๆเราไม่เอาเวอร์ละไม่เอาแบบ แตกหมื่นแตกพันแตกหมื่นแตกแสนละนะ วันนี้เราจะมาทำคลิปทุน300นะคะหาใช้ทุน300หาเงิน 1,000 บาท ไว้ซื้อข้าวในแต่ละวันนะ 3,000 เดือนนึงก็ 30,000 นะถ้าได้เล่นได้วันละพันแต่ความจริงก็แนะนำให้วันละ300 400ก็พอแล้วนะคะ เป็นค่าแรงขั้นต่ำนะอันนี้ถือว่าเป็นรายได้พิเศษนะไม่เอาเป็นหลักนะไม่ได้ไม่ต้องเล่นทุกวันเล่นพอวันที่เราอยากเล่นก็พอนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นของค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะ เกมอย่างวะ เกมเสือแล้วกันนะ เอาเป็นว่า ใช้เสือหาทุนหากำไร 1,000 บาทแล้วกันนะ มีทุนอยู่308 บาท ไปเบ็ด5ไปก่อนนะค่อยๆหมุนไปก่อนแล้วกัน โอ้โหก้อนทองลงไปแล้ว ยังไงพี่เสือโอ้โห ขอกำไร1,000ก็พอเสือวันเนี้ย ขอกำไร 1,000 สักพัน คือมีดนอกแบบนี้200แล้วดิล่ะ เก็บคอมโบแรกมา1นะ เกมนี้นะให้สังเกตคอมโบดีๆเฮ้ยมา2ครั้งแล้วนะ โอ้โหก้อนทอง ให้สังเกตคอมโบดีๆถ้าคอมโบนอกมันเฮ้ยเกือบโอ้ยโบโดด ถ้าคอมโบนอกมันดีมันอาจจะมีสิทธิ์โดดสูงมาก นี่3เทือแล้วเด้ทำทาโดดไป1เทือแบบนี้ โอ้ยโหยทองเกือบทำไมไม่ลงช่องล่างโอ้โห ดูดิ เบ็ด5ดิ นะเบ็ด5ไปก่อน อุ้ย แจกซองแล้วแหม อุ้ยเปียปีเสียทุย อุ้ยเต็มจอให้หน่อยเต็มจอ อุ้ยโอ้ยโบลงว่ะถ้าลงนะก็น่าจะได้ทุนเกือบเลยนะ ทุนเกือบครึ่งของ1,000เลยนะ สิได้จบคลิปเร็วได้ป่ะนี้ แค่เต็มหน้าจอได้เมื่อกี้ ไป เพิ่มเบ็ดนะอย่าลืม มันโดดไปแล้วเราก็เพิ่มนะ ยังไงเนาะเสือ จังใดเนาะคือมีแท้ bet 10เด้อวันนี้บ่แม่น bet 5แล้วเด้ โอ้โห combo แรกเพิ่งมา16 บาท สวยๆ จังใด โอ้โห combo ที่2มา เป็นหยังเนาะบัดนี้ เก็บ combo ที่3มาจ้า ยังไง โดดไหมจะโดดหรือเปล่า เพิ่ม bet ไป20ไปเลย คอยว่ามันต้องโดด เก็บหอด3เดือนมันต้องโดดแน่เลย หุย โดดจริง โดดจริงว่ะ โอ้ยเดี๋ยวบักผมเนาะ โอ้ยขอเต็มจอ ขอเต็มจอ ทีเดียวดอกเดียว เงินเหลือ100นี่ เงินเหลือ100อุ้ย แม่เจ้า แม่ โอเค very good นะ บักสม เต็มหนา เงินรางวัลก้อนโต600 บาทนะครับนั้นๆ เงินขึ้นมา700แล้วนะ ผ่านไปต่ออีกสักนิด โอ้โห ส้ม combo แรก อุ้ย เอ้า โดดต่อกันเสยว่ะ อุ้ย เสียดายบ่ได้เพิ่ม bet นะพี่น้อง มาจ้ะเฮ้ย เหลืออีกลูกเดียว อีกอันเดียว อีกตัวอุ้ยขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจ้า600 บาทนะ บวกกับเงินตัวเดิมก็จะเป็น1,200โอ้ย ไอเสือแล้วก็ใจดีอยู่ตัวนี้ อย่าลืมนะทุกคนเกมนี้ เก็บ combo นอก ถ้ามันมาดีก็แสดงว่ามันจะโดดบ่อย โอเค อ่ะ นี่นะ ทุนพกมา300ได้ทั้งหมด 1,275 บาท ก็กำไรเกือบพันนะคะ900 นิดๆ โอเคก็ตาม step ตามคอนเทนต์แล้วเนาะ หา ใช้เงิน300หากำไร 1,000 บาทนะสำหรับคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้แหละนะจ๊ะมาสอนแค่นี้แหละนะ อย่าโลภมากโลภมากลาภหายนะบอกเลยสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แหละนะเฮ้ย พูดสองท่อนแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หวานฟาดสล็อตกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคอนเทนต์ไหนก็คอยติดตามกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ากำไร900นิดๆกับพันกตีไป1,000อะล่ะ บ๊ายบาย
ตังรวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย